เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
65 นะคะ According to the extract and aardvark เขาบอกว่าตามอะไรคะทุกคน ตาม passage ใช่ไหมคะ ตาม extract ที่เขาให้มาเนาะ and aardvark ตัว aardvark มันทำไมนะคะ choice แรกนะ protects its baby against termite bite by its tough skin เขาบอกว่าตัว aardvark เนี่ยมันปกป้องใช่ไหมคะ protect ปกป้องลูกของมันใช่ไหมคะ protect its baby ถูกไหม ปกป้องจากอะไรนะคะ protect someone แล้วก็แป๊บนึงนะทุกคน protect someone against something นะคะ ปกป้องจากนะทุกคน protect someone from something protect someone against something protect its baby นะคะ ปกป้องลูกของมันนะคะ จากตัวปลวก จากตัวปลวกเนี่ยไม่ให้ตัวปลวกมันกัดใช่ไหมคะ โดยที่มันใช้หนังหนาๆของมันเนี่ยในการปกป้องนะ หรือว่ามันใช้ uses its claws to help insects to the ground surface มันใช้กรงเล็บของมันในการช่วยใช่ไหมคะ ในการช่วยเหล่าแมลงเนี่ยให้มาอยู่ที่ข้างหน้าพื้นผิว หรือว่า choice 3 gives birth to a baby and feeds it for a week มันกำเนิดลูกใช่ไหมคะ give birth เนี่ยก็คือคลอดนั่นแหละ คลอดนะคะ ให้กำเนิดนะ มันให้กำเนิดนะคะ ลูกมาใช่ไหมคะ ให้กำเนิด baby มาแล้วก็เลี้ยงลูกใช่ไหมคะ เป็นเวลา1อาทิตย์เนาะ C uses its tongue to destroy termite mounds นะคะ ก็คือใช้ลิ้นนะคะในการ destroy คือทำลายเนาะ ในการทำลายจอมปลวก มันใช้ลิ้นในการทำลายจอมปลวกหรือเปล่าคะ หรือว่าเป็น choice 5นะ will go underground when in danger มันจะลงไปใต้ดินถูกต้องไหมคะ underground มันจะลงไปใต้ดินเมื่ออยู่ในสภาวะที่มันอันตรายถูกต้องไหมคะ choice ไหนเอ่ยทุกคน อ่ะ มาดูตั้งแต่ choice แรกเลยแล้วกันนะคะ มัน protect its baby against termite bites by its tough skin หรือเปล่าทุกคน มันน่ะ บอกว่าอะไรคะ ตรงนี้นะคะ มันบอกว่ามันแหย่ลิ้นนะคะเข้าไปในโพรงเนาะเพื่อกินถูกต้องไหม แล้วก็มันก็ใช้หนังหนาๆของมันเนี่ยในการ protect it against the termite bite ตรง it เนี่ยคืออะไรคะทุกคน it เนี่ยก็คือตัว aardvark ถูกต้องไหมเอ่ย ตรง it เนี่ยค่ะ ก็คือตัว aardvark เนาะไม่ใช่ baby เนาะเขาไม่ได้บอกนะว่าเขาจะ protect baby จากปลวกด้วยหนังของเขาอะไรเงี้ยไม่เกี่ยวเนาะเขาบอกว่าเขาจะ protect ตัวเองเนี่ยจากปลวกเนี่ยที่มันมากัดได้ด้วยหนังนะคะ เพราะหนังมันหนามากนะคะ มันก็มีความสามารถในการคุ้มครองตัวเองอยู่แล้วเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย choice แรกเนี่ยก็ไม่ได้นะคะ มันไม่ได้ protect baby นะ มัน protect itself นะคะ Choice 2 uses its claws to help insect to the ground surface มันใช้กรงเล็บของมันในการช่วยหรือเปล่าคะ มันตรงนี้นะคะเขาบอกว่า its claws can rip open the toughest termite mound นะคะ บอกว่า กรงเล็บของเจ้าตัว aardvark เนี่ยสามารถแงะใช่ไหมคะ สามารถเปิดเนี่ยจอมปลวกได้ถูกต้องไหมเอ่ย พอเปิดแล้วเนี่ยมันก็จะทำไมคะ bringing the insect to the surface พอเปิดแล้วเนี่ยแมลงมันก็จะมาอยู่บนพื้นผิว มันก็จะสามารถกินได้นั่นเองแทนที่มันจะแอบอยู่ในจอมปลวกถูกต้องไหมคะไอตัวปลวกเนี่ย พอเปิดปุ๊บมันก็มาอยู่บนพื้นผิวนะคะ เราอีตัว aardvark นั่นแหละก็เลยกินปลวกได้ถูกต้องไหมเอ่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเปิดมาเพื่อกินถูกต้องไหมเอ่ย เป็นการฆ่าปลวกนะคะ ไม่ได้ช่วยถูกต้องไหมเอ่ย ไม่ได้ help นะคะ Choice 3นะคะ give birth to a baby and feeds it for a week เมื่อกี้เราบอกไปแล้วนะว่ามันคือ fortnight ถูกต้องไหมเอ่ย เนี่ยทุกคน the female give birth to a youngster ถูกไหมคะ For the first fortnight it remains below ground nursing ก็คืออะไรคะ2อาทิตย์แรกเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้ก็ผิดถูกต้องไหมคะ เพราะมันบอกว่า a week ซึ่งมันไม่จริงเนาะ มันต้องเป็น 2 weeks ถูกต้องไหมคะ ตรงนี้ถ้าจะแก้เนี่ย มันต้องเป็น for 2 weeks เติม s เนาะ ถึงจะถูกเนาะ ตรงข้อนี้นะคะ ก็เลยผิดเนาะ เราเลยไม่เลือก choice 3นะคะ มาดู choice 4 uses its tongue to destroy termite mounds เขาบอกว่าใช้ลิ้นในการทำลายรัง ใช่หรือเปล่าคะ มันใช้ลิ้นในการทำลายรังหรือเปล่าคะ ไม่เนาะ มันใช้ลิ้นแหย่เข้าไปเพื่อกินถูกต้องไหมคะ แต่ว่ามันใช้อะไรเอ่ยในการ rip open เนี่ย เห็นไหม rip open ก็คือเปิดถูกต้องไหมคะ ในการทำลายเนี่ย มันใช้ claws ใช่ไหมคะ ก็คือ อะไรเอ่ยทุกคน กรงเล็บของมันนั่นเองถูกต้องไหม ก็เลยคำตอบนะคะ เป็น choice 5เนาะ will go underground when in danger ชัดเจนนะคะ ข้อนี้ will go underground when in danger เพราะว่าเขาบอกไว้ตรงไหนนะ ตรงนี้นะคะ เขาบอกว่าอะไรคะ Earth pig is an appropriate name as it conceals นะคะ มันปกปิดตัวเองไว้นะคะ ใต้พื้นดินเนาะ ในหลุมเนาะ Its powerful limbs and sharp claws ก็คือขาของมันนะคะ กับกรงเล็บของมันเนี่ย สามารถใช้ขุดได้ไวมากๆเลยใช่ไหมคะ เมื่อมันกลัวเนาะ ก็คือพอมันกลัวปุ๊บเนี่ย มันก็จะรีบขุดหลุมนะคะ ขุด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 แล้วก็ซ่อนตัวเองเข้าไปใต้ดินถูกต้องไหมเอ่ย นะคะ ก็เลยเป็นคำตอบของข้อนี้นะ ดูได้จากตรงนี้เลยนะคะทุกคน ทันเนาะ เรียบร้อยนะคะ ข้อ 65 นะคะ คำตอบคือ choice 5 นะ According to the extract, an aardvark will go underground when in danger นั่นเองค่ะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
หนังสือดีแต่ยังอ่านไม่เข้าใจ มีคลิปความรู้อธิบายไว้ให้ด้วยนะ โห ดีจัง